สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมประวัติปันวินจาก Pnewssurin Thailand นะครับก็จะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศการ สวดสะเดาะเคราะห์นะครับก็วันนี้ก็จะมีสะเดาะเคราะห์ทั้งหมด แปดชุดนะแปดชุดแล้วก็จะมีจุดประทัดนะครับวันนี้ก็จะดูว่าประทัดวันนี้จะเป็นตัวเลขตัวไหนนะครับวันนี้นะครับก็แล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามชมยอดทำบุญกันนะครับก็หลายๆคนจากหลายๆท่านนะครับที่ร่วมทำบุญกันนะครับวันนี้ก็ ประมาณอยู่ประมาณสักสองสามร้อยคนสองสามร้อยคนสองสามร้อยท่านนะครับก็ไม่สามารถที่จะอ่านชื่อได้นะครับก็เดี๋ยวมาดูว่ายอดทำบุญกันนะครับว่าจะตกเป็นตัวเลขอะไรเป็นจำนวนยอดที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาติดตามแล้วก็จะมาก่อนจะติดตามก็เดี๋ยวมารอจุดเลขประทัดก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวปู่จะสวดสะเดาะเคราะห์แล้วก็จะจะมีการจุดเลขประทัดวันนี้นะครับก็มารอลุ้นกับเลขประทัดด้วยนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมกันครับจะเป็นรายชื่อของผู้ที่ร่วมบุญนะครับรายชื่อของผู้ที่ร่วมบุญนะครับแล้วก็จะมี รายชื่อของผู้ที่ สะเดาะเคราะห์นะครับก็เลยเป็นสะเดาะเคราะห์ชุดนะครับจะมีชุดผลไม้นะครับชุดผลไม้แล้วก็ชุดเป็นของตัวเองนะครับก็เป็นแต่ละชุดนะครับส่งรูป วันเดือนปีเกิดเข้ามานะครับก็เป็นสะเดาะเคราะห์ชุดนะครับเพราะว่าหลายคนถามบางทีแอดลงปุ๊บหลายคนถามว่า สะเดาะเคราะห์วันนี้ เลยได้ไหมวันนี้เลยไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องจองต้องจองเป็นคิวไว้นะเพราะว่าเราต้องไปจัดซื้อผลไม้เพื่อที่จะมาเตรียมทำพิธีนะครับในครั้งนี้นะครับต้องจะจองซื้อผลไม้ต้องจัดไปซื้อผลไม้นะครับก็จะมีชุดเก่านะครับชุดรอบที่แล้วก็จะมีสองท่านนะครับเราก็จะมานำมาสวดให้นะครับแล้วก็จะมีชุดใหม่นะครับทั้งหมดแปดท่านนะครับ วันนี้นะครับแล้วก็จะมาติดตามนะครับ มาติดตามกันว่า งวดนี้ วันนี้ ประทัดตัวนี้นะครับนี่เลขประทัดตัวนี้เตรียมพร้อมนะครับหนึ่งชุดนะครับสวดแล้วจุดประทัดตัวนี้เลขนี้จะเป็นเลขอะไรนะครับมารอติดตามชมกันครับวันนี้นะครับนี่ก็เดี๋ยวมารอบรรยากาศกัน ปู่ก็รอเวลานะครับจะใกล้จะถึงเวลาแล้วครับก็จะเดี๋ยวก็จะสวดแล้วนะครับก็มาติดตามชมกันครับก็มารับพรด้วยกันนะนะครับหลายคนนะครับหลายท่านนะครับ ทั้งหมดแปดเก้าท่านไม่ว่าแต่ท่านใดนะถ้าได้ฟังก็สาธุอนุโมทนาสาธุกดไลค์กดแชร์แบ่งปันบุญแบ่งปันโชคกันนะครับเผื่อทุกคนในความศรัทธาในความเชื่อของแต่ละคนของแต่ละบุคคลครับอาจจะไม่เหมือนกันแตกต่างกันไปนะวันนี้นะครับวันนี้ ปู่ก็พร้อมจะจุดธูปจุด เทียนนะครับนั่นเสียง ปู่กาก็มาแล้วร้องก้ากล้ากล้ากล้าเลยปู่ นะครับก็จะเริ่มทำพิธีนะครับ
គុណព្រះពុទ្ធគុណព្រះធម៌គុណព្រះសង្ឃគុណព្រះពុទ្ធសន្ធោព្រះកុណកមណោព្រះពុទ្ធកស្សបោព្រះសមណកាដំព្រះសង្ឃអារិយមេត្រីទាំងគុណលោកតាមហារសីទាំងគុណលោកអោសលោកអោសួងលោកអោកាដំថ្ងៃនេះខ្ញុំព្រះបាទនឹងបានធ្វើការសើមដួងសើមបារមីឲ្យកូនចៅសើមបារមីលោកទាំងអស់ទាំងឡាយមកជួយប្រទានពរមកជួយដោះស្រាយគ្រោះនាមឲ្យកូនឲ្យចៅเด้อสาธุสาธุលោកឪបារមីសង្ឃੰបើកបារមីព្រហ្មាបើកបារមីឥន្ទ្រាបើកបារមីទេវាបើកបារមីទេវតាទាំងអស់ទាំងឡាយចុះមកជួយបើកបារមីឲ្យកូនឲ្យចៅថ្ងៃនេះផងนามสกุลអីនេះគេណកបាទ
เกตออก
อืมเกนอกเกิดวันที่ยี่สิบแปดเดือนพฤศจิกาสองห้าสองสี่ปีระกาวันเสาร์นางสาวสุพินดวงเด่นเกิดวันที่เก้ากันยาสองห้าหนึ่งศูนย์ปีมะแมเกิดวันเสาร์คุณพิมพิสุทธิ์โคตรสุวรรณเกิดวันที่หนึ่งสิงหาสองห้าหนึ่งหกปีฉลูวันพุธคุณกันเกตขวัญชัยสิทธิ์ภาพรเกิดวันที่สามสิบเมษายนสองห้าสองสองปีมะเมียเกิดวันจันทร์นางสาวทัศนีช่วยเกิดเกิดวันที่สิบมิถุนายนสองห้าสามหนึ่งปีมะโรงนางสาวนรมนเมืองแก้วเกิดวันที่สามพฤษภาสองห้าสี่สองปีเถาะวันจันทร์ก็หนึ่งนายภัทรพงษ์เมืองแก้วเกิดวันที่สามพฤษภาคมสองห้าสี่สองปีเถาะวันจันทร์นางวิไลลักษณ์สุรธีเดือนมกราคมสองห้าสามหนึ่งปีมะโรงนายคริสเตียนทัวบิเย่เกิดวันที่เก้าเดือนมกราคมสองห้าสองห้าปีจอขอให้ทุกอย่างที่ปรารถนาตั้งใจให้สำเร็จทุกประการเทินสาธุสาธุพุทธังบรมยังธัมมังบรมยังสังฆังบรมยังเปรียกุเกสันโทเปรียกุเนยกมโนเปรียพุทธกัสสโปเปรียสมณะกาดัมเปรียสังอายเมไตรบรมยังคุณเล่าสวงบรมยังคุณเล่าสาบรมยังคุณเล่ากาดัมบรมยังพรหมเมียบรมยังอินทรียบรมยังเทเวียบรมยังเปรียปุสโนกาบรมยังเมกังหิงปโทระในมรมยัง គុណលោកតាមហារសីបរមីយ៉ាងទេវតាបរមីយ៉ាងចុះមកជួយពំពេញពំផលកូនខ្ញុំផងសាធុនមោតសាភិក្ខវេតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធសានមោតសាភិក្ខវេតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធសានមោតសាភិក្ខវេតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធសាសាធុសខេទើបញ្ជើញទេវតាអេនព្រមណៅចកាមាជាដំសវន្តសអារម្មណ៍ចោមោអយពួរកាមេនឯងណៅចិនកាមភពចរូបេប្រសពណៅកនងចិនសូណៅកនងរូភពចងយចងបសំគូចោមោអយពួរអយជោកូនខ្ញុំជាករិសិការតតេទើព្រះរក្សាពីលគ្រប់វេលាស្ទឹងបងបូរអូរហេវគិរីមន្តទ្វាមាសប្រព្រឹបទាំងយប់ទាំងថ្ងៃចុះមកអយជ័យពួរថ្លៃកូនខ្ញុំទេពេរទេចខាមេចំពុទេវតាណោស្ររវនាខានេណោព្រៃព្រឹក្សាជើព្រៃវលគលណោតាមកលទូចធំតាមព្រំចន្លោទើសាសពគ្រប់មេវតុមីកសាលព្រះភូមិចៅទីទាំងក្រុងបាលីក្រងជ្រាបកូនខ្ញុំជាយន្តុខ្ញុំសូមអញ្ជើញទេវតាដែលនៅសន្ធិដ្ឋនៅឯងនៅអូស្ទឹងកពាំងបឹងខ្លងទឹកដូចចំផាងនៅព្រៃព្រឹក្សានៅស្មើមិនស្មើទៀបកពោះចាំងគ្នាយកខន្ធបនាខាយសាគុណទឿនគរុកណាខាភាគ្រុតណូណាព្យានាងនោះក្រិនចុះមកជួយកំចាត់បំបត្តិមាពឿនវេលាងគុតិលឿនវិនេចេញទៅតិឋន្តាអស់ទាំងទេវតាឲ្យឆាប់មកកំណោមកជួយកំចាត់បំបត្តិសត្វសត្រូវគ្រប់ចាកដងផ្លូវកំបៀតបេនបានសន្តិគេយ៉ាងមុនិវរវចនំអយមបតន្តាខ្ញុំសូមអញ្ជើញទេវតាអស់ទាំងទេវវេទទាំងអស់ខបខេតនៅក្នុងចក្រវាលនមោឆាប់កំយូរមកឲ្យពួតជ័យសំបលានិសង្ឃព្រះតម្រង់ស្ដាប់ធម៌តំឡៃមនុស្សសត្វស្រួលមកដោយជោគជ័យទាំងយប់ទាំងថ្ងៃប្រងប្រែស្រ័យថាអង្គខ្លួនខ្ញុំនិគមសារធីអនអង្គកាយាបង្គំសពថ្ងៃពុទ្ធោភិក្ខវេតិខ្ញុំសូមបង្គំគុណព្រះពុទ្ធមានបនបរមីជីវិតាំងយាវេនិព្វានំសរណង្កច្ឆាមិតតិយំពិពុទ្ធាំជីវិតាំងយាវេនិព្វានំសរណង្កច្ឆាមិតតិយំពិធម្មងជីវិតាំងយាវេនិព្វានំសរណង្កច្ឆាមិតតិយំពិសង្ឃំជីវិតាំងយាវេនិព្វានំសម្បណ្ណោតិពិសោភិក្ខវេវិរិយៈបរមីសម្បណ្ណោវិរិយៈឧបបរមីសម្បណ្ណោវិរិយៈបរមត្តបរមីសម្បណ្ណោមេត្តាមៃត្រីករណាមុទិតាបេកាបរមីសម្បណ្ណោតិពិសោភិក្ខវេខន្តិបរមីសម្បណ្ណោខន្តិឧបបរមីសម្បណ្ណោខន្តិសម្បណ្ណោមេត្តាមៃត្រីករណាមុទិតាបេកាបរមីសម្បណ្ណោតិពិសោភិក្ខវេអតិទានៈបរមីសម្បណ្ណោអតិទានៈឧបបរមីសម្បណ្ណោអតិទានៈបរមត្តបរមីសម្បណ្ណោមេត្តាមៃត្រីករណាមុទិតាបេកាបរមី គ្រោះទាំងកនងសពិគ្រោះទាំងក្រៅសពិគ្រោះទាំងថ្ងៃសពិគ្រោះទាំងយប់សពិគ្រោះទាំងដើសពិគ្រោះទាំងយប់សុខនីទឺបៃរតនីព្រាធរកេវិជ័យបៃទុរទេបាញ់តែប្រាំបីម៉ឺនបួនសែនដងអញ្ញាសរិទុមដកក្រដលបាដានចក្រវាលស្ថានព្រមឧតុបរិយន្តាំងឧតុករិថាយ៉ាងសតិសតੰសតិកម្មងសតੰគិថាមនមោពុទ្ធសានមោធម្មសានមោសង្ឃសាសាយតិតាំងលូលូសវាហាយតិពិសោភិក្ខវេសវាហាយតិពិសោភិក្ខវេទឺបៃរតនីគុណព្រះពុទ្ធទឹមជើងព្រះពុទ្ធស្ដេចមរសាយោកូនចៅបានកៅសិបប្រាំមួយឆ្នាំមកបង្កាន់ហមឡោមដល់ក្របតនិត្យសពិទុសពិសោសពិរោសពិភេសពិគ្រោះទាំងកនងសពិគ្រោះទាំងក្រៅសពិគ្រោះទាំងថ្ងៃសពិគ្រោះទាំងយប់សពិគ្រោះទាំងដរសពិគ្រោះទាំងជប់ជប់គ្នាទឺបៃរតនីព្រះធរកេវិជ័យព្រះពុទ្ធរិទ្ធមិនអញហើយណាខ្លាំងបែកដួវេខ្លាំងបែកទុរទាបាញ់ចាប់ប្រាំបីម៉ឺនបួនសែនដងអញហាស្រីទុមដងក្រដល់បាដានចក្រវាលស្ថានព្រមតុបរិយន្តាំងឧតុករិថាយ៉ាងសតិសតੰសតិកម្មងសតੰគិថាមនមោពុទ្ធសានមោធម្មសានមោសង្ឃសាសាយតិតាំងលូលូសបាហាយតិពិសោភិក្ខវេទើបៃរតនាគុណព្រះប្រទឹមជីព្រះប្រស្ដាយចមរសាយោកូនចៅបានកៅសប្រពុជរមកបង្កាន់ហមឡោមដល់ប្រាប់តួអនិត្យសពិទុសពិសោសពិរោសពិភេសពិគ្រោះទាំងក្នុងសពិគ្រោះទាំងក្រៅសពិគ្រោះទាំងថ្ងៃចាត់កចាយចារណាចេញទៅហងអំសិទ្ធិសវាហៈសវាហាយអចរណាចេញទៅអំរបកមហារបករបើកទាំងទ្វាព្រាលលាយទាំងចំណងអរបាក់ទាំងទ្វារមរចាត់ទាំងទ្វាអាបច្រាមពើពេញរកចកចាយចារណាចេញទៅហងអំរបូតមហារបូតរបូតទាំងទ្វាព្រាលលាយទាំងចំណងអរបាក់ទាំងទ្វារមរចាត់ទាំងទ្វាអាបកាព្រាដល់មានបត់ព្រាអង្គអប្លូព្រាព្រាមុនមរងប់ទាំងផែនដីដីយុទាំងរស័យរងប់ទាំងពើអភិតរូបអនិសរស័យងប់ទាំងបតៃក្រមភូមិអំណកនងលងកាទើបឯរងប់ទាំងនាងដល់យោគីព្រះរូបរិទ្ធធាកតិគេមានប្រកបដល់ផ្ដិតបាត់ផ្លូវតលែងកែងកវែកសែសនបញ្ចនភូមិថ្មីចិនដីចរាប់ធម្មកោបន្ទេរេព្រះបតពីក្រមលេយតកាតមករលកទុំផ្ទះសន្តិបសតដល់បញ្ចុះសីមាឡើងខ្នងកដាស្ដាដងជីសកឡងទើបឯរងប់ទាំងពោះឡើងផ្ទះរទះបាញ់ភូមិទើបឯរងប់ទាំងចកែគូលើផ្ទះរទះបាញ់ស្រែទើបឯរងប់ទាំងស្រីទាំងកាលកណីសន្ទឹងអង្គួយសន្ទឹងនមុទ្វាសែងដល់មច្ចរៃទើបឯរងាប់ទាំងអ្នកកចោដល់ភ្លុកពិសានទើបឯរងាប់ទាំងកមេពីបដាឌីស័បទើបឯរងាប់ទាំងអាបទើបឯរងាប់ទាំងសមុទ្ទាំងទ្រូបដោយសពប្រឹក្សាពេញមកអំពេអេណារកន្ទុសុរាកន្ទុមតមិងមង្គលចក្រវត្តបេតិប្រសិទ្ធិចមបេកពេងកែវចិត្តច័ន្ទបង្កាន់ហមឡោមដល់ក្របតួអនន្តារាជសេមានាកេតេសមន្តាសតយោចនាសតសាសនិធម្មចរបរិកេតេបរមីកូនចៅទាំងអស់ទាំងឡាយថ្ងៃនេះផងអំសិទ្ធិសវាហាយៈសាធុអូមទិវាតបតិអាទិតយោสีหราชมโนมโยจันโทปนรโสสโมนะโมโชติรโสยาโตสเพจนาปหูจนากระพเนโดยอังจยักขเมริโปรดอาจเมียนสง่าราศีโดรุไข่อินบรองจัดอังกปัวโดยดวงแก้วเมียนพนมยุพุนทรด้วยเดชะบารมีองค์ปู่เจ้ากาดำผู้ทรงฤทธิ์ลูกกูจะนึกคิดสิ่งใดจงสมปรารถนานาการบัดนี้โอมประสิทธิเมโอมประสิทธิเมโอมประสิทธิเมพุทธบันดาลธรรมบันดาลสังฆบันดาลพรหมาบันดาลเทวาบันดาลอินทราบันดาลฤาษีบันดาลปู่เจ้ากาดำบันดาลบันดาลโชคบันดาลลาภบันดาลเงินบันดาลทองให้ลูกศิษย์ลูกหาของข้าพเจ้า เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านณจังงังโอมประสิทธิเมสาธุสาธุ ปติยามูเลียสากเยนังนันติวัตโนเอวังตวังวิจยาหาหิจยาสุชยมังคลีอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสาปปุตนังอากาปตาปมตติสุนากาตังสุมังคลังสุปาปาตัง สุโหติตังสุกโนสมโหตจะสุเยทังพระมจาริตุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังมโนกัมมังปณิติเตปทากินาปทากินานิกาตวานรปันตเตปทากิเนภวันตุสาปมังคลัง ราคันตุสาปเตปตาสาปพุทธานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวันตุสาปมังคลังราคันตุสาปเตปตาสาปตมานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวันตุสาปมังคลังราคันตุสาปเตปตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุทธิภวันตุเต อายุเวโนสุขังพลังสิทธิวิเจียภวันตุเมโทเมทลาทลายตืบจังภพไตรเกษมสารซาโตเปรียพุทธเปรียสาเปรียโทเทเนียเปรียสังอปัวเปรียเอ็นสักตายเปรียเรียบวเปรียเอ็นอปัวเปรียพรหมอ้อยใจเทวดาอ้อยสกเสดสำเร็จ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  อืม
สาธุสาธุสำเร็จนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นเลขประทัด ต่อนะเดี๋ยว มารอลุ้นเลขประทัดก่อนเดี๋ยวพี่ช่วยจะนำประทัดจุด <laughs> นะครับ
เดี๋ยวให้ปู่เป่าก่อน
มองแปลกๆ เห็นเป็นอะไรเนาะเนี่ย มีอะไรบ้างเนาะ มีอะไรบ้างเนาะมองกันใครรู้ก็บอกมาแล้วกันว่าในขันน้ำมนต์เนี่ยเป็นเลขอะไร ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มองขันน้ำมนต์ไม่ค่อยรู้นะครับ นี่เป็นเลขขันน้ำมนต์นะ อ่ะเดี๋ยวมาดู เลขประทัดกันต่อนะครับอะไรนะ
สี่เก้าเนี่ยอืมสี่เก้ากับหนึ่งเจ็ดนี่แหละนี่หนึ่งนี่เจ็ดนี่
แน่ใจว่าสิ เออ
อืม
หนึ่งเจ็ดสี่เก้า
อืมหนึ่งเจ็ดนี่
เอาหนึ่งเจ็ดกับสี่เก้านี่แหละใช่ไหม
อืม อืมอันนี้เลขเก้านี่อันนี้เลขสี่นี่
อืม อ่า เอาแต่ช่วย หน้าที่จะช่วยครับ
จอหมดแต่เลขคุณเองเนาะสี่เก้าหนึ่งเจ็ดปะเนาะไอ้โอ้ย
อืม นี่จะเอาประทัดไปจุดก่อนนะเพราะว่า ต้องเปิดดวงให้ทุกคนนะทั้งหมดทั้ง ทั้งหมดมีทั้งหมด
น่าจะเมื่อเลขเตือนในโมเลขไว้
แปดชุดนะครับ อืมอืมเขียนไว้
โอ้ยโมเลขนี่เด้อลูเอาเด้อ
หนึ่งเจ็ดสี่เก้า
สาธุสมบารมีลูเอาเบิกบารมีเบิกโชคเบิกเรียบไอ้กูหน่อยเจ้า อ้อยกี่บ้านเราเลขเราเบอร์ตรองวัดที่หนึ่ง ต้องอาเรคเนียเด้อลูเอาสมเบิกโชคเบิกเรียบสมเราเอาปเตียนปิวไรกูหน่อยเจ้าพังสาธุเด้อลูเอา
สาธุสาธุให้พี่ช่วยไปจุดนะครับมาลุ้นกันว่าวันนี้จะ มีเลขประทัดเลขอะไรนะครับมาช่วยลุ้นกันนะครับ ผมมองว่าทำไมทำไมจุดจุดไล่จุดจากฝั่งโน้นน่ะก่อน
อืม
แต่พอไฟนี่มันมาหมดทางนี้ก่อน <laughs> จุดจากนู่นนะมาก่อนอ่ะจุดจากหัวนู่นอ่ะไล่มานี่แต่ทำไมเวลาไหม้จากเนี่ยไหม้ไปนู่น
อืม เอา มันก็หมดจากหางโอ้ยจากหัวไปหาหางจุดจากหางไปหาหัวนี่คือการเสริมดวงเสริมบารมี
เออ
อืม
ก็เห็นเห็นปูจุดจากนู่นอ่ะจากหางมานะมาหาหัวพอเวลา
อันนี้จุดที่หลังใช่ไหม
พอเวลาเนี่ยเห็นไหมมันก็มอดไปทางนี้ไปทางโน้น
อืม
สังเกตดูนานนะนะครับเดี๋ยวไปดู
เอาก็เหมือนเราเปิดโชคเปิดลาภเหมือนเรากินอะไรต้องกินจากหัว
อืม
อ่า
ไปหาง
ใช่เป็นหัวที่หางแต่เวลาเราจุดเราจุดจากหางไปหาหัวแต่เวลามันกินมามันกินจากหัวไปหาหางไหมเออ
เออ <laughs> นั่นแหละ อ่าเดี๋ยวไปลุ้นเลขประทัดกันนะครับไป เอาของในนี้ก็ได้ช่วย สาธุสาธุ ขอให้ปังขอให้โดนนะงวดนี้ขอให้มา อ่า ช่วยนะครับ มารอลุ้นกันว่าเลขประทัดจะเป็นเลขอะไรกันนะครับ ไม่รู้นู่น อันนี้แตกอยู่ข้างบนแต่ช่วยมัดดีนะ ช่วยมัดดีอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ฮะ ใจเดนเล่เลยเปลี่ยนรถหรือเปล่าแปดแปด แปดแปดแปดศูนย์ประทัดเลขประทัด ทะเบียนรถหายไง ช่วยทะเบียนรถหาย
เรียนต้นหาย
นี่ หายทะเบียนรถ ไม่มีฮะ เอามาให้ดูผลงานแต่ช่วย ทำไมมัน
เฮง เป็นเลขจีนแปลกๆ
ทำไมมาแต่เลขนี้เนาะ
อืม อืม
มาแปดศูนย์บ่ศูนย์แปดบ่ แปดศูนย์ศูนย์แปดบ่
เอออันนี้
แปดแปดบ่แปดแปดบ่
อันนี้เป็นเลขจุดประทัด
อันนี้เลขประทัด
เลขจุดประทัด
อืมเลขจุดประทัด ที่ลูกศิษย์ลูกหา
ก็เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูเลข เดี๋ยวมาดูยอดทำบุญกันนะครับ เดี๋ยวมันค่อยดูยอดทำบุญกันนะครับ อันนี้เป็นเลขจุดประทัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูยอดทำบุญกันครับว่า
ไปช่วยมูด
อ่า สายบุญ